พระเทพสิงหวราจารย์ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร พระรามหลวง รองเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น กราบถวายความเคารพท่านพระอาจารย์พระครูโสพลปริยัติ แล้วก็พระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ก็ขอเจริญพร ยอดนักสร้างบารมี ผู้มีบุญ ผู้รับชมรับฟัง ในช่องธรรมะ รับอรุณ หรือช่อง ธรรมะ ธรรมเป็นทีม หนึ่งในโครงการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์เผยแผ่ครูพระสอนศีลธรรม และก็ หนึ่งในโครงการของหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เป็นต้นนะครับ วันนี้มาพบกับพระอาจารย์กล้าธรรม โชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา ครูพระสอนศีลธรรมของมจรของพวกเรานะครับ วันนี้ ใครได้ ได้ยินได้ฟังนะครับนะได้ยินเสียงพระอาจารย์หรือว่าอยากจะนะสอบถามธรรมะข้อไหน หรือมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ นะการหัวข้อว่าเติมบุญตัดกรรมเนาะ เออเราจะเติมบุญยังไง จะตัดวิบากกรรมวิบากมาร นะ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตของเราได้อย่างไรเนาะ นะวันนี้ ก็ที่นี่มีคำตอบ นะซึ่งมีเวลาจำกัดนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลองฝึก <laughs> ลองฝึกอาจจะมีฉากนะอาคารนะเพิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วก็มีฉากหน้าต่างนะ เพิ่ง ฝึกเปิดคอมแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆนะเกิดขึ้น นะ ในโลกใบนี้นะครับภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น นะภัยธรรมชาติซึ่งเราควบคุมไม่ได้ นะครับภัยจาก นะโจรภัยวาตภัยอุทกภัย นะภัยจาก เศรษฐกิจการเมืองต่างๆรุมเร้าเข้ามา ก็เนื่องด้วยว่า นะ ในโลกใบนี้ นะบุคคล ซึ่งทำลายทำลายล้างธรรมชาติเบียดเบียนกันก็ดีนะครับขาดศีลขาดธรรม โดยเฉพาะ ขาดการสั่งสมบุญ นะซึ่งคำสอนใน พระพุทธศาสนา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ได้ให้หลักวิชาเอาไว้ว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง อาการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง สัจจิตตะปริโยทปนัง การกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ผ่องแผ้วหนึ่งเอตังพุทธานุสาสนัง นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับ วันนี้พระอาจารย์ก็ได้มา มีโอกาสได้มานะพบกันทุกนะจันทร์วันทุกวันจันทร์ต้นเดือนเนาะวันจันทร์ต้นเดือนก็จะได้มาเจอพระอาจารย์กล้าธรรม ซึ่งก็ได้เป็นครูพระสอนศีลธรรมนะของครูพระสอนธรรมของมจรวิทยาเขตเชียงใหม่ของพวกเรา ซึ่งได้สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัวเนาะโรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัวแต่วันนี้ก็ถามว่าบุญคืออะไรเนาะนะมีมีวิธีการทำบุญอะไรบ้าง แล้วเราจะเอาบุญนี้ไปใช้อย่างไรนะครับ การที่ทุกคนไม่รู้จักคำว่าบุญนะแล้วก็ไม่รู้จักวิธีการทำบุญ แล้วไม่รู้จักการเอาบุญนั้นไปใช้นะครับ จะเกิดนะผลอย่างไรนะครับ ดีหรือร้ายอย่างไรเนาะนะพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าสุโขปุญญสะอุจโยนะการสั่งสมซึ่งบุญนะนำความสุขมาให้นะแสดงว่าใครก็ตามที่อยากจะมีความสุขนะต้องสั่งสมบุญนะถามว่า what is บุญนะนะใครสงสัยบ้างนะยกมือเลยนะครับคอมเมนต์มาได้นะนะ what is บุญนะถามว่าบุญคืออะไรนะเกิดขึ้นที่ไหนนะเกิดเมื่อไหร่นะเกิดอย่างไรนะโอ้เขาเรียกว่ามีคำถามมารัวๆนะ <laughs> ใครมีนะเข้าใจเรื่องบุญเนาะเข้าใจเรื่องบุญเคยทำบุญมาแล้วนะทำบุญอะไรบ้างนะฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับฝากคอมเมนต์มาด้วยนะซึ่งถามว่าบุญนั้นก็มีหลายนัยยะเนาะนะบุญนั้นนะก็เป็นคุณเครื่องชำระกายวาจาใจเราให้สะอาดบริสุทธิ์บุญนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะความสุขและความสำเร็จนะนะอีกนัยยะหนึ่งก็คือบุญนั้น what is บุญนะบุญคืออะไรบุญคือนะธาตุนะเป็นธาตุเป็นธาตุแบบไหนธาตุบริสุทธิ์นะเหมือนกับเป็นธาตุเหมือนกับเป็นเหมือนกับไฟฟ้านะถามว่าเรามองเห็นไหมไฟฟ้าเอามองไม่เห็นนะแต่พอเราเอานิ้วมือไปจิ้มปลั๊กไฟเป็นไงฮะดูด <laughs> เอาเครื่องมือมาวัดก็เป็นนะเป็นคลื่นเป็นสัญญาณใช่ไหมเราก็รู้ว่าในนั้นมีมีกระแสไฟนะมีธาตุแต่ว่าถามว่าอาทิตย์ดวงอาทิตย์นะก็เป็นพลังงานเหมือนกันแต่ถามว่าเป็นพลังงานอะไรเป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์นะถามว่าบุญนั้นบุญคืออะไรบุญคือพลังงานนะเป็นพลังงานนะเป็นธาตุเป็นพลังงานบริสุทธิ์ถามว่าเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจของเรานี่แหละนะเกิดขึ้นที่ใจของเราเกิดเมื่อไหร่ เกิดทุกครั้งเลยนะ ที่เราละชั่ว ทำความดี ทำใจของเราให้ผ่องใสนะ เห็นไหม ละชั่วทำความดีทำใจของเราให้ผ่องใสนะ ถามว่าเกิดเมื่อไหร่นะ เกิดตอนไหน <laughs> นะเกิดตอนที่เราได้ เว้นจากการ ทำชั่วทั้งหลายด้วยกายวาจาเช่นเป็นจากการผิดศีลห้าเป็นต้นเนาะหนึ่งก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เจ้าชู้ไม่พูดปดมดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อแล้วก็ ไม่ดื่ม สุรายาเสพติดเสพยาเสพติดทำให้สติ นะขาดไปอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ให้เราละชั่วแล้วทำความดีทีนี้ ทำความดียังไง ทำความดีด้วยการให้ทานนะ รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานี่แหละ การที่เรา ทำทานจะทำให้เรารวยนะ ทำทานจะทำให้เรารวย นะ รักษาศีลจะทำให้เราหล่อเราสวย เจริญสมาธิจะทำให้เรามีสติมีดวงปัญญานะ นะ เห็นไหมครับวิธีการทำบุญก็คือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญสมาธิภาวนา นะถามว่าบุญคืออะไร บุญคือพลังงาน บริสุทธิ์เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ใจของเรานะเกิดเมื่อไหร่ เกิดทุกครั้งเลยนะ ที่เราละชั่วทำความดี ทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์นะครับ นะ วันนี้จึงเป็นสิ่ง ที่ ทุกคนชาวพุทธจะต้องรับรู้แล้วก็รับทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติ ซึ่งพระอาจารย์เองก็ไป นะลงเทศสอนนะให้เด็กๆนะในช่วงชั้นตั้งแต่ นะปหนึ่งถึงมสามเลยนะปหนึ่งถึงมสาม นะเด็กเนี่ยเกือบแปดร้อยคน ใน ที่โรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัวเนาะ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศล นะเป็นคุณงามความดีที่เขาได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้ธรรมะรับอรุณในตอนเช้า นะในความเมตตาของพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหวราจารย์รอง เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้นพระมหาเถระ ที่เข้ามาร่วมรายการ ท่านก็มีภูมิรู้ภูมิธรรม คณะสงฆ์นะครับหรือกับญาติโยมผู้หญิงทุกคนเนาะ ที่ได้มาฟังธรรมะรับอรุณในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญมาก นะครับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เหมือนกับเด็กๆที่โรงเรียนต่างๆ ที่ยังรอ นะครูพระสอนศีลธรรม หรือรอพระอาจารย์ทุกๆรูปนะครับ ไปเป็นเนื้อนาบุญไปเป็นแสงสว่างให้กับเขาเหล่านั้น ซึ่ง ครูพระสอนศีลธรรม ของมหาลัย นะมจรของพวกเรานี่แหละนะครับก็ได้ เฟ้นหานะพระภิกษุผู้มีหัวใจ นักเผยแผ่นะนักเผยแผ่ หัวใจนักสื่อสารนะครับออกมา ในครั้งนี้ นะครับก็ถือว่าเราได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับได้นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นะออกไป สู่ ใจมหาชนนะครับถามว่าการเติมบุญเติมยังไง แล้วตัดกรรมตัดได้ไหมนะ <laughs> หรือว่าล้างกรรม <laughs> นะจริงแล้วเราทุกคนเกิดมานะ เกิดมานะไม่ว่าจะเป็น นะ ผู้หญิงผู้ชาย หน้าตาดี หน้าตาหล่อหล่อสวยรวยฉลาดสมปรารถนาอะไรก็ตาม สิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คือ บุญและบาปนะ ถามว่า บุญและบาปที่เราสั่งสมไว้ตอนเป็นอนุษย์ตอนเป็นมนุษย์ทุกภพทุกชาติไล่เรื่อยมาเลยนะนะ บุญที่เราได้ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาบุญกิริยาวัตถุสิบประการ บุญ สิบบารมีสิบทัศสามสิบทัศที่เราสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนั่นแหละ ก็จะ บุญส่งผลให้เราได้เกิดมาเป็นสุคติ ภูมิหนึ่งนั้นคือ มนุษย์นะครับมนุษย์ถือว่าเป็นสุคติภูมิ เกิดมาแล้ว บุญบาปที่เราทำมาแล้วก็ต่างกันต่างกรรมต่างวาระ ทำให้เราอ้วนผอมดำขาว สวยหล่อ รวยฉลาดสมปรารถนา ต่างกัน เห็นไหมครับว่า คนไหนก็ตามที่เติมบุญ มาเยอะ นะรูปร่างหน้าตาก็ สะสวย นะ ดูหน้าตาผ่องใส ไม่อ้วนไปไม่ผอมไปใช่ไหมแต่ถ้าใคร นะเติมบุญเกี่ยวรูปสมบัติมาไม่ดีนะครับ ก็อ้วนไปก็ผอมไป ก็ดำไปก็ขาวไป บางคนเกิดมาก็แก่อย่างนี้เป็นต้นเนาะ เห็นไหมว่า บุญจากการที่เราได้สั่งสมมาในอดีตนะครับ ทำให้เราได้มาออกแบบชีวิตเรา ในภพชาตินี้แหละนะในภพชาตินี้ ซึ่ง วันนี้การที่เราจะเติมบุญให้กับตนเอง การที่เราจะตัดกรรมวิบากกรรมวิบากมาก็เหมือนกับน้ำในขวดนี่นะ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะ น้ำในขวดที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ย ถ้าบางคนเติมบุญนะอันนี้ <laughs> มีไม่ไม่มีแบรนด์นะ <laughs> ปิดแบรนด์เอาไว้นะ ถ้าทุกคนเติมบุญมามามากในอดีตนะ สมมติว่าเขาเติมบุญมามากเนี่ยน้ำเนี่ยเกือบ เกือบล้นขวดละเกือบล้นแก้วละเห็นไหมเติมอีกนิดนึง บุญก็เต็มเห็นไหมนี่คือคนที่สั่งสมบุญมาดี บางคน นะสั่งสมมา บุญมาครึ่งหนึ่ง นะชีวิตมันก็ มีประสบความสำเร็จมาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตโอ้ ล้มลุกคลุกคลานใช่ไหม นะบางคนเติมบุญมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เติมอีกครึ่งหนึ่งก็เต็ม แต่บางคนมาโอ้โห สองส่วนสามเนี่ย นะบางคนมาหนึ่งส่วนสาม โอ้โหบางคน ค่อน ค่อนถ้วย ค่อนขวดนะ ถามว่าบุญทำบุญมามากแล้วทำไมบุญไม่ช่วยก็ดูเลเวลนะดูเลเวลของตัวเอง ดู บุญตัวเองที่ทำมามากน้อยต่างกัน บางคนทำไม ทำแล้วประสบความสุขความสำเร็จมากเพราะว่าเขาเติมบุญมามาก บางคน โอ้ค่อนชีวิตแล้ว ก็นะ ก็เติมบุญมาครึ่งหนึ่งแต่บางคนทำอะไรก็ไม่ขึ้น ยากจนข้นแค้นเหลือเกิน เพราะว่าบุญเขามีนิดเดียว ถามว่าเราต้องเติมบุญยังไง นะครับ ก็ ถ้าเรามีทรัพย์หรือว่ามีไทยธรรม แล้วก็ ทำบุญทำทานไป ทานนี่คือการให้ บางทีก็ให้สิ่งของ นะ นะบางคนก็ให้ธรรมทานให้วิทยาทาน นะก็มีทั้ง นะให้สิ่งของแล้วก็เป็นให้ธรรมทานธรรมะเป็นทาน เริ่มจาก เราให้ได้ไหมให้อภัยทานได้ไหมให้รอยยิ้มได้ไหมไม่ต้องเสียตังค์นะเห็นไหม ทานบางอย่าง เราไม่ต้องเสียตังค์ให้ความรู้ให้ธรรมะเป็นทานนะ นะ ชนะการให้ทั้งปวงนี่ นะวันนี้พระอาจารย์ก็ได้มาให้ธรรมะเป็นทานนะการที่เราเติมบุญด้วยการทำทานทำให้เรารวยนะ ถามว่าทุกคนอยากจะรวยไหมเอ่ย ไหนใครอยากจะรวยยกมือคอมเมนต์มาหน่อยครับนะ นะรวยบุญรวยบารมีก็ได้ นะรวยชื่อเสียงรวยความสุข มันรวยได้หลายแบบนะที่พระอาจารย์ตั้งเพจว่าพระอาจารย์กล้าทำยิ้มแล้วรวยนะ ถ้าใครสมมติว่า พวกเราค้าขายอย่างเงี้ย นะถ้าเราค้าขาย ถ้าเราหน้าบูดหน้าบึ้งเป็นยังไงเอ่ย ลูกค้าเข้าเข้าร้านไหม ก็ไม่อยากจะเข้าแต่ว่า คนไหนก็ตามเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายปราศัยอย่างนี้เป็นต้นโอ้โห เขาเรียกว่าเรียกทรัพย์เรียกคนเข้าร้าน ยิ้มทักทายทุกคนยิ้มแล้วรวยนะ รวยทั้ง รวย ความแข็งแรงรวยอารมณ์ดี รวยเพื่อน แล้วก็รวยทรัพย์เอง ทั้งทรัพย์ภายใน แล้วก็ทรัพย์ภายนอกนะครับถ้าเราหมั่นเติมบุญด้วยการให้ทานบ่อยๆนะครับ เราก็จะมีทรัพย์มาก ภพชาติต่อไป คำว่ายากจนข้นแค้น จะไม่เกิดขึ้นกับเราเลยทุกภพทุกชาติหรอกเห็นไหม นะครับ อยากจะหล่ออยากจะสวยอืมอยากจะหล่ออยากจะสวย ให้เราทำอะไร ให้เราทำ รักษาศีลให้สะอาดให้บริสุทธิ์นะโดยเฉพาะศีลห้าข้อนะครับ ถามว่าทำไมต้องรักษาศีล นะอย่างน้อยห้าข้อ นะวันพระวันศีลวันอุโบสถศีลก็ศีลแปด ลูกเณรก็ ศีลสิบ <laughs> พระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหม นะเพราะว่าศีลนั้นศีละ โอ้โหแปลว่าศีรษะเลยนะศีละเสียนเนี่ย ศีละ แปลว่าหัวแปลว่าสูงแปลว่ายอดเลยนะ นะอีกในหนึ่งก็คือสุดยอดเลยนะสุดยอดของศีล อีกในยะหนึ่งก็คือ ศีลศีละแปลว่าปกตินะ ปกติของคนอยากจะให้ใครมาฆ่าเราไหมครับ ไม่ อยากจะให้ทรัพย์เราชิบหายหรือว่าโดนขโมยไปไหมก็ไม่ อยากจะให้ใครมาผิดลูกผิดเมียเราไหม ก็ไม่ ถามว่าเรารักชอบคนที่ โกหกหรือว่าคนที่มีสัจจะ เห็นไหมเราก็ชอบคนที่พูดจริงทำจริงมีสัจจะ ถามว่าเราจะอยู่กับคนบ้าใบ้ปัญญาอ่อนไหม ก็ไม่อยากจะอยู่ อยากจะอยู่คนที่มีศีลมีธรรมมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะเป็นต้น อย่างนี้แล้วก็ การที่เราจะมาเติมบุญแล้วก็ตัดกรรมด้วยการรักษาศีลนี่แหละ นะเติมบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิตัดกรรม ด้วยการสั่งสมคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นกรรมทางกายทางวาจาและทางใจ นะครับ นะศีลที่พระอาจารย์บอกว่าศีลแปลว่าปกติ ปกติเราทุกคนเนี่ยจะไม่ชอบ ให้ใครมาทำร้ายทำลาย แล้วก็ไม่ฆ่าตัดสัตว์ชีวิตเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้ว นะเราก็ไม่อยากจะไป ฆ่าตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าพรากชีวิตของเขามา ถ้าพรากชีวิตเขามาแล้วนะ ถามว่าเขาได้มีโอกาสได้สั่งสมอื่นไหม ไม่เลย การที่บุคคลคนหนึ่งจะไปดูแลพ่อดูแลแม่ ถ้าเราไปฆ่าเขา พ่อกับแม่จะอยู่ยังไง ลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงใช่ไหม นะสิ่งที่เขาทำเอาไว้ตลอดชีวิตก็มาลายหายสูญไปนะ นะเอาถ้าเราไม่ฆ่า เราเป็นลักทรัพย์เขา โอ้โห ถามว่าไม่ตายก็เกือบตายนะ ทรัพย์ที่หาไม่ได้รถบ้าน นะครับ เงินที่อยู่ในแบงก์ต่างๆมันก็เดือดร้อน เอาไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์เอาไปผิดลูกผิดเมียเขา ก็เหมือนตายทั้งเป็นนะ เนี่ยสิ่งที่ทำไมต้องรักษาศีลห้าเป็นปกติ นะครับ แล้วก็ สี่เอาไม่ฆ่าเอาไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกผิดเมียเอาไปโกหกเขา ทำให้เขาผิดใจกัน นะครับ ในสำนักงานในองค์กรก็เดือดร้อน ไปไหนคนนี้ก็มีเครดิตไม่มีสัจจะ นะพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย นะครับ พูดยังไงไม่ทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้น นะพูดไปเรื่อยน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเลงอย่างนี้ ก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมว่าเอ้าไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ นะไม่เจ้าชู้ไม่โกหกแต่ปรากฏว่าเป็นนักดื่ม นะ เราเป็นนักดื่ม สิ่งเสพติดทั้งหลายเอาหมด โอ้ กายของเราเนาะพ่อกับแม่ให้ กายของเรามา กายยาวนา กายยาววานาคืบกว้างศอกเนี่ย ท่านมาเพื่อให้เรา สั่งสมบุญสร้างบารมีนะเห็นไหม วันนี้พระอาจารย์จึงโจหัวว่าเติมบุญตัดกรรมการที่เรารู้จักว่าบุญคืออะไรเกิดขึ้นที่ไหน เกิดเมื่อไหร่ นะ บุญคือ นะ นะพลังงานบริสุทธิ์เกิดขึ้นที่ใจของเราเกิดเมื่อไหร่ เกิดทุกครั้งที่เราละชั่วทำความดี ทำใจให้ผ่องใสอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ตัดกรรม ให้เราทำความดีทุกอย่างให้ สุดชีวิตนะครับให้สุดชีวิตเลยนะใครจะไปทำงานไป ทำงานทุกอาชีพทุกอาชีพก็มีเวรมีกรรม นะครับมากน้อยต่างกัน แต่ว่าทุกอาชีพเราก็สั่งสมบุญได้เช่นกันเห็นไหม นะบุญวันนี้นะเช่นบุญวันนี้พระอาจารย์ก็มา ให้ธรรมะเป็นทาน ธรรมทาน นะชนะกันให้ทั้งปวงนะครับง่ายๆแต่ได้บุญเยอะได้บุญมากนะผู้มีบุญเหมือนกันให้อภัยทานนะครับการที่เขาผูกโกรธเราเราก็ไม่โกรธให้อภัยอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็จะเป็นบุญกุศลติดตัวไปไม่อิจฉาใคร ไม่ริษยาใคร ตรงกันข้ามอนุโมทนานะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น บุญที่เราได้สั่งสมด้วยการทำทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาตลอดนะก็จะไปตัดวิบากกรรมนะจากหนักก็เป็นเบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็กลายเป็นดีนะ นะ บุญที่เราได้ทำตลอดทุกวันนะ จะทำให้เรามีใจใสใจสบายใจใสใจสว่าง โดยเฉพาะบุญจากการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งพระอาจารย์เองก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ นะท่าน พระเดชคุณหลวงพ่อพระพรหมมงคล หลวงปู่ทองสิริมังคโร นะ ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองของพวกเราเป็นรุ่นที่สิบนะเป็นรุ่นที่สิบ ซึ่งการที่เราได้ มีสติอยู่กับตัวนะครับนะเดินจงกรม สติปัฏฐานสี่ครับขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยุบหนอพองหนอนะการที่เรากำหนด รู้ นะครับสภาวะต่างๆนะทำให้กายเวทนาจิตธรรมของเรานั้น นะอยู่ ในบุญอยู่ในกุศล นะมีสติควบคู่ไปในชีวิตประจำวันทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนครับให้เรามีสติอยู่กับตัวอย่างนี้แล้วก็บาปอกุศลก็จะไม่แทรกในใจของเรา ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอย่างนี้เป็นต้นครับหรือว่า นะจะสัมมาอรหังจะพุทโธอะไรก็ได้ที่เราน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาไว้ที่ ในตัวของพวกเราเนาะ วันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ ที่พระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิปโปประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา ได้มานะ รายการธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะพระอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติท่านก็มีภารกิจที่จะไปหมู่บ้านรักษาศีลห้าท่านก็เดินทาง ก็มีลูกเณรนะครับใน วัดพระสิงห์วรมหาวิหารของพวกเรา นะครับได้มา ช่วยจัดรายการต้องอนุโมทนาบุญอย่างยิ่งเนาะ เป็นผู้ช่วยพระอาจารย์เนาะนะก็ถ้าใครนะ ซึ่งในพรรษานี้ก็เป็นพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม เป็นพรรษาแห่งการที่เรามาสั่งสมบุญ ทุกบุญ ซึ่งพระอาจารย์เองธุดงคสถานล้านนาก็เป็นตัวแทนของหมู่คณะ นะครับของวัดพระธรรมกาย ได้เอาบุญใหญ่เนาะ ในวันที่จะทอดกฐินนี้ในก่อนก่อนเข้าพรรษานี่ก็กราบนิมนต์พระอาจารย์แต่ละวัดแต่ละวา นะได้มีการบรรพชาอุปสมบทนะรุ่นพระเข้าพรรษา เพื่อจะมี นะพระภิกษุสงฆ์นะอยู่ครบ ห้ารูปและอยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส ไม่ไป ค้างแรมราตรีที่ไหนนะให้เกินห้าราตรี ก็จะกราบนิมนต์ท่านได้เมตตา ได้มา รับกฐินเนาะนะได้มีโอกาสได้สำรวจพระภิกษุสงฆ์ที่ท่านมีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษา ซึ่งวัดพระธรรมกาย มีหลวงพ่อธรรมชโย ใน ที่ท่าน อายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะครับท่านก็อยากจะได้บุญใหญ่ นะได้น้อมนำให้คณะศิษยานุศิษย์ ของ วัดพระธรรมกาย ไปทอดถวายทั้งหมด สามหมื่น วัด ทั่วประเทศครับ สาธุนะครับ ซึ่ง วันนี้พระอาจารย์เองก็อยากจะเชิญชวนผู้มีบุญเนาะ ที่เราช่วยกัน นะทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยทอดกฐิน สามหมื่น วัดนะครับ ทั่วไทย เนี่ยก็ ครั้งต่อไปพรรษาต่อไปอยากให้มีพระภิกษุสงฆ์แต่ละวัดแต่ละวาเนี่ยอย่างน้อยในห้ารูปขึ้นไปเนาะอย่างน้อยในห้ารูปขึ้นไป คณะสงฆ์ ทีมงานพระอาจารย์ นะตัวแทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ ก็จะได้มีโอกาสได้ไปเชื่อมงานช่วยเหลืองานคณะสงฆ์สนองงานคณะสงฆ์นะครับในพรรษานี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีที่ นะคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นะบูชาธรรม แปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโยเคยได้นำกฐินนั้นไปทอดถวาย ตามที่ เจ้าหน้าที่ได้ลงสำรวจนะครับแล้วก็ถวายกำลังใจ นะทุนนี้ก็จะ ได้อย่างน้อยได้ให้หลวงพ่อได้ เผยแผ่พระพุทธศาสนาสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารนะเป็นกองทุนที่ลูกๆคณะศิษยานุศิษย์ได้ ร่วมกันคนละเล็กละน้อยหยอดกระปุกทุกวันนะครับ นะได้ไปร่วมสมทบ กฐิน สามหมื่น วัดทั่วประเทศนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นก็สามารถที่จะติดต่อทางพระอาจารย์และก็ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม นะเครือข่าย นะทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นบุญพิเศษนะครับ นะในที่พระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิปโปประธานสงฆ์ธุดงคสถานนาได้มา ให้ธรรมะให้ข้อคิดสะกิดใจวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวาดวัดท่าตอนพระรามหลวง ครับผม ขอถวายความเคารพพระเดชคุณหลวงพ่อ พระเทพสิงหวราจารย์ นะ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดพระสิงห์ วรมหาวิหารพระรามหลวง แล้วก็คณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูป ในรายการธรรมารับอรุณในเช้าวันนี้ นะครับ อนุโมทนาบุญกับพระมหาเถรานุเถระทุกรูปก็ขอเจริญพร การมิตรผู้มีบุญทุกคนทุกท่านมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันใน ทุกวันจันทร์ของต้นเดือนนะครับขอเจริญพร